บางคนทำธุรกิจส่วนตัว อยากได้เงินมาหมุนเวียนยอดไม่เยอะมาก กู้เงินมาเพื่อธุรกิจให้สามารถเดินต่อไปได้สำหรับร้านค้าเล็กๆ เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานค่ะ และแน่นอนทำธุรกิจส่วนตัว ย่อมไม่มีสลิปเงินเดือนในการขอกู้ นับเป็นโจทย์ยากสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเลยก็ว่าได้ค่ะ วันนี้ THANYARAT จึงจะมาแนะนำสินเชื่อจากสถาบันการเงินสำหรับผู้ประกอบการ ร้านค้าพ่อค้าแม่ค้า ฟรีแลนซ์หรืออาชีพอิสระ ที่จะไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ไม่ใช้บุคคลค้ำประกัน ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI วันนี้ไม่อยากให้พ่อค้าแม่ค้าพลาดในคลิปนี้ค่ะ ซึ่งในคลิปนี้จะนำข้อมูลมาฝากสำหรับผู้ประกอบการร้านค้า ซึ่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือก เพื่อขอกู้เงินทุนมาสนับสนุนธุรกิจ ร้านค้าของตัวเราเองค่ะ นั่นก็คือสินเชื่อเฮงนาโนไฟแนนซ์จากบริษัทเฮงลิสซิ่งนั่นเองค่ะ สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์เป็นสินเชื่อตัวจริงสำหรับผู้ประกอบการ แค่มีธุรกิจหรือมีหน้าร้าน ท่านก็สามารถยื่นขอสินเชื่อได้แล้วค่ะ โดยสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์นะคะ เขาจะให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ 20,000 บาท ไม่ต้องมีหลักทรัพย์เป็นหลักประกัน และที่แน่ๆเลยนะคะ ท่านจะต้องมีกิจการหรือหน้าร้านเป็นของตัวเองค่ะ และเปิดสม่ำเสมอมาด้วยนะคะ เปิดต่อเนื่องกันมาอย่างน้อย 6 เดือน ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ก็สามารถขอยื่นกู้ได้ค่ะ ระยะการผ่อนชำระนะคะ อยู่ที่ 24 งวด หรือ 2 ปีนั่นเองค่ะ สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ สูงสุดไม่เกิน 33% ต่อปี ตามกฎหมายคุ้มครองค่ะ ใครบ้างที่สามารถสมัครได้มาดูกันค่ะ เป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทย อายุ 17 ปีถึง 70 ปี และต้องมีวัตถุประสงค์การขอกู้เงิน เพื่อนำไปใช้ในการประกอบอาชีพค่ะ มีสถานที่ประกอบกิจการอย่างชัดเจน สามารถตรวจสอบได้และประกอบกิจการมาแล้วไม่ต่ำกว่า 6 เดือนค่ะสำหรับคนกู้สินเชื่อนะคะ จะต้องมีที่อยู่ปัจจุบันหรือทะเบียนบ้าน ระยะทางไม่เกิน 30 กิโลจากที่ตั้งสาขาขออนุมัติสินเชื่อค่ะ ไปดูเอกสารในการยื่นกู้กันบ้างค่ะ มีบัตรประจำตัวประชาชน มีสำเนาทะเบียนบ้าน และมีรูปถ่ายหน้าร้านหรือกิจการค่ะ สำหรับช่องทางการสมัครท่านสามารถสมัครได้ที่สาขาใกล้บ้านท่าน มากกว่า 600 สาขาทั่วประเทศค่ะ ส่วนลิงก์การค้นหาสาขาต่างๆ THANYARAT จะวางไว้ใต้คลิปนี้ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ ท่านสามารถสมัครผ่านได้ที่เว็บไซต์ของ Heng Leasing ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่สุดท้ายแล้วท่านก็ต้องไปยื่นเอกสารที่สาขาเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ แนะนำให้โทรสอบถามรายละเอียดกับเจ้าหน้าที่ ได้ที่เบอร์ 1361 เพื่อที่จะไม่เสียเวลาและเป็นการเตรียมตัวในการยื่นกู้ค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลของสินเชื่อเฮงนาโนไฟแนนซ์ค่ะสำหรับคนประกอบกิจการจริงๆ เอกสารในการยื่นกู้ก็ไม่ยุ่งยากมากนักสำหรับใครสนใจลองยื่นกู้ดูนะคะสำหรับวันนี้ THANYARAT ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ